สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง Suphasin god นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Fish ตอนนี้เพื่อนผมไม่ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนนะ เราเราจะรอเขาที่เกาะนี้นะ เพราะเราเราจะออกไปเกาะที่ไหนก็ได้ครับ
เธออยู่เกาะอะไรแล้ว
เกาะมูสเกาะเริ่มต้น ของน้ำตกนะ
โอเคฉันรู้เข้าใจแล้วล่ะ
เพื่อนผมกำลังวิ่งเข้าไปครับ เพื่อนเพื่อนคนใหม่ในช่องผมนะครับรันคุงนะครับ
เจอเจอเรือแล้วล่ะ
วันนี้มาแทนมังกร มังกรเข้าไปเล่นแบบไหนก็ไม่รู้นะ
มังมันเหมือนมังกรเขาจะชอบ simulator หรือไม่ก็แบบเอาจริงๆนะ
นั่นดิ
มังกรแบบเขาจะชอบ
มา
tycoon หรือไม่ก็
ฉัน
simulator เอาจริงๆแบบ เอ๊ะมาจากการไหน ฉันกำลังขับเรือไปหา
แต่ว่าแมปฟิล์มมันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะ
เอาจริงๆนะเธอเล่นเดี๋ยวนะเธอเล่นอะไรอยู่
ฮะ
เธอเล่นอะไรอยู่เธอบอกว่าแบบนี้ไม่กากนะ
ฮะ
เธอเล่นอะไรอยู่คำถาม
ฉันบอกว่ามันไม่ได้กากขนาดนั้น
เธอเล่นอะไรอยู่คำถาม
ฟิช ฉันบอกว่ามัน
โอเคฉันกำลังขับไปหาเธอ
ฉันบอกว่ามันไม่ได้กากขนาดนั้น แบบ
คือแต่คือแบบตอนแรกๆที่ฉันเล่นแบบ Fisch อันนี้เนี่ยฉันหัวร้อนมากเลยแบบ rage quit เลย
ตอนตกอ่ะ
เออตอนตกอะคือแบบตอนที่มันมาฉันแค่บังคับ
ตอน ตอน
บังคับแค่ไม่ได้แบบแล้วหัวร้อนมากเลย
ตอน ตอนกดเช้งไม่เท่าไหร่ ตอน ตอนเขาเรียกว่าอะไร ตอนกดปุ่มให้ปลามัน ไอเนี่ย ยากจริง
จริงๆเอาจริงๆนะคือตอนที่ฉันเล่นแบบ Fisch แบบนี้เป็นครั้งแรกอะฉันแบบหัวร้อนมากเลยแบบ
บน บนคอมมันบังคับยากมาก
บังคับเรือของฉันไม่ได้เลยอะแต่แต่เมื่อแต่เมื่อเล่นเริ่มเล่นไปเรื่อยๆก็แบบยี่บี้ยี่บี้เยอะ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  ได้เขาพูดมาจากยูทูบอะ
เฮ้ย ขายเรือ ฉันมีกรงจับปูเก้าอันเนี่ย
เรือใครจอดตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ฉันฉันมี crab cage เก้าอัน
ทำไมทำไมลาเลย โอเค
ขายก่อน
โอเคเรามาถึงโมสวูดแล้วล่ะเอาจริง
แป๊บนึง
เอาจะเห็นฉันหรือเปล่า
นั่น
จะเห็นเรือจะเห็นเรือล่าเลย พี่โดย
นี่วะเนี่ย นี่วะเนี่ย มาแล้วเนี่ย
เออ
นี่ครับเพื่อนผมมาแล้ว วัน
ว้าวสวัสดีครับไม่คนโสดตกน้ำ แล้วไม่
เพื่อนเพื่อนผมขำกับน้องอยู่นะตอนนี้
ฉันไม่ขายฉันขายปลาซะก่อนเถอะ
เออเธอก็จะขายปลาเนี่ย
ฉันไม่ปลา
ภาร คือคือภารกิจในคลิปฉันวันเนี่ยคือ เดินทางไปเกาะอื่น
เออมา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 ได้อ่ะ
โห ตัวอย่างใหญ่ วันนี้ภารกิจของฉันคือเดินไปเกาะ เดินเรือไปเกาะอื่นไม่รู้ว่า
ฉันเปลี่ยน เนี่ยฉันพาขับเธอนะ
ได้โอเคครับวันนี้เราเราเป็นเพื่อนมาช่วยนะ
โอ้ย
มาช่วยค่ะ ไปเกาะอื่น ไม่แน่ใจว่าจะไปเกาะ นายใช้เบ็ดอะไร
ยกไอยกไว้ฉันขอฉันฉันไม่รู้อ่ะแต่พอดีว่าฉันได้ฉันได้ตัว frozen ฉันฉันไม่รู้อ่ะฉันมีตัว frozen อะไรสักอย่างนี่แหละเผื่อปลามันแข็ง
โอ้โห ว้าอ๋อ ฉัน ฉันเคยได้แล้ว
เนี่ยปลาแข็งแต่ตัวใหญ่มากเอาจริงๆ
ตัวนั้นอะ เอ้ย นายได้ตัวใหญ่กว่าฉัน แต่ว่ามันก็แข็งกับฉัน แต่ว่าตัวใหญ่เกินไป
โอเคแบบเหมือนเขาจะตายแล้วอ่ะจริง
ไปขายขายก่อน
โอ้หนึ่งร้อยเลยเหรอ
ขาย ขาย
สอง Big Crown
ขายซีวีได้ไหม
โอ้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 
โอ้โห ได้เก้าเซน
ดูสิดูสิดูสิเชื่อดูสิ
ฮะ ว้าว
ดูสิ
โพลัน
มันชื่อว่า Big Crown Base สักอย่างนี่แหละ
คุงแปด
Big Crown Base
เหรอ
แต่นี่คือปลาที่ตัวเล็กสำหรับฉันนะโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยมันมันมันงงใหม่
มันคงฉันได้อันนี้มา มันมันคืออะไร
ไปขายก่อน
ตอนนี้เราเพื่อนขายนะทุกคน ตอนนี้ไม่แน่ใจว่า
นี่เธอกำลังนี่เธอกำลังเดี๋ยวนะเธอกำลังทำ live stream เหรอ
ไม่ใช่ live stream เป็นเทป ไม่ใช่ live stream ช่องฉันยัง live stream ไม่ได้
ฉันไม่รู้อ่ะฉันไม่งงเหมือนกันในตรง Massive Thread นี้ฉันจะสามารถไปทำอะไรได้ฉันงง
มันต้อง ฉันเจอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ฉันเจอแค่สิบป่าสิบเอ็ด
ฉันเนี่ยฉันเจอได้เจอที่เจอ
สิบสองสิบสาม แต่ว่าฉันฉันก็เคยเจอโอ้ย
ว้าว เธอ
มืดแล้ว
เธอไปตกรีบไปตกปลาก่อนเลยอย่างแรก
ไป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 ตอนนี้ครับตอนนี้ ผมพาภารกิจนั้นช่างมานะลงคลิปนี้ก่อน ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว part สี่ค่อยลงที่หลังหรือว่าจะเอาเดินเรือ part นี้เลย
เธอกำ
เดินเรือเลยก็ได้ ฉันตกอยู่ ฉันตกอยู่
นี่ฉันมีฉันมีตัว scuba diving ด้วยนะ
เหรอ
เนี่ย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 ฉันสามารถดำ
มันจะทำให้หายใจได้ช้าไปเร็วใช่ไหม
น้อยกว่า
น้อยกว่าเออนะเฮ้ย ตกง่ายอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย ดูเจ้านี่
เอ้ยทุกคน อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ
เธอเนี่ยดูฉันสิเธอดูฉันสิ
โอเค เอ้ยเอ้ย อยู่นิ่งๆ ได้ไหม
เธอได้เธอ
ได้แล้ว ตัวอะไรวะเนี่ย
นี่เธอดูฉันสิ
ฮะ ฉันได้ flounder ว้าว
ดูสิ basic
โอ้โห ขาย flounder
ฉันซื้อฉันซื้ออันนี้มาสามร้อยบาทเลยนะเอ้ยไม่ใช่สามร้อยบาทนี่ก็ถูกเลย
flounder สามเปล่า แค่ แค่แค่สามร้อยบาทเหรอ
ไม่ไม่ใช่สามร้อยบาทสามพัน
โอ้โหสามพัน โอ้โหสามพันใช้
ถ้าสามร้อยบาทนี่มันก็คุ้มเกิน
ใช้ไปแค่สี่ร้อยไปเกาะต่อไป เกาะไหนก็ได้
อะนั่นมาเรือฉัน
ใช่ ฉันจะ
อ่ะได้
ฉัน ฉันสามารถตก
เดี๋ยวฉันขับให้เพราะอย่างน้อยฉันอุ้ย
ไป
ไม่ดอย
ขับเรือตกปลาไปด้วย
แหม
ไปที่เกาะ ดันเพื่อนมาเล่น
เกาะอะไรครับกัปตันเนี่ย
เกาะไหนก็ได้ที่มันมีปลาดีๆ เบ็ดฉันรับได้แค่หนึ่งร้อยกิโล
มันมีเรือใครอยู่ก็ไม่รู้อ่ะฉันถาม
ไหนอะ อ๋อ มัน มัน มันคนบัง อือหือ ตัวอะไรวะ Red Snapper
ว้าวเรสเลย
ไม่ ตก
บร รอเธออยู่นะ
โอเค โอเค สั่นกระดิ่งก่อน
อ่ะ นั่งนั่งซะ เชี่ยอ๋อ
เรือใครเนี่ย เรือเท่ด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ฮะ
นั่นน่ะใคร
เอาเอา ฉันตกปลาได้ด้วย ตรงเนี้ย นั่งอยู่เนี่ย
เหรอ เหรอ จะอวดปลาเลยไงจะอวดปลาเลยไงมีปลาดีกว่าเดิมด้วยนะจะอวดปลาเลยไงฮะ
แล้ว
ตกปลาตรงนี้กัน
เออ ตก แล้วได้ตัวแล้ว สแปม สแปม นิวจะพังแล้ว ไม่ได้
อ่ะฮะ เออทำไมจะบอกยิ่งจังเลย
โดดไปเลย อ้าว ฉันตกไปไหนก่อน
Strange Whirlpool ไอ้ไอ้ไอ้
ภารกิจเดินทางไปเกาะอื่น จะสำเร็จไหม
แพ้เลยแพ้
อัดมาเจ็ดนาที
เฮ้ยอย่าไปเลยกันค่ะ ว่าจะได้โผล่นี่ฉันจะไปหา Whirlpool ซะหน่อยอ่ะจริง
คีย์บอร์ดจะพังแล้ว โอ้โห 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 เอ้ยเอ้ย
เธอใช้เธอได้ใช้เมาส์หรือเปล่า
ฉันไม่ได้ใช้ ฉันใช้ spacebar
อ๋อ
โอเค
อ้าวใช้ด้วยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว swordfish หนึ่งร้อยกิโล เฮ้ย ว้าว
บราฉัน
Swordfish หนึ่งร้อยกิโล ครับทุกคน swordfish หนึ่งร้อยกิโล ถ่ายเลย ถ่ายเลย
เอ้ย
แทบทุกคนได้ swordfish หนึ่งร้อยกิโล
แต่เธอ
ตอนนี้ผมมีน่าจะได้ ต้นทุนเยอะอยู่
นี่เธอฉันไม่รู้อ่ะแต่เอาจริงๆนะ เดี๋ยวนะที่ฉันมีตัวนี้อ่ะเธอเอ้ย
ขอไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะดูฉันก่อนไหม
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เนี่ย
อ่ะ ฉันดูอยู่เนี่ย เฮ้ย ทำไมมันยาวจังเลย
ฉันไม่รู้มันเป็นของปลอมหรือเปล่าเนี่ยปัญหา
เหรอ
ไม่รู้มันเป็นของปลอมหรือเปล่าเนี่ยแต่บอกแต่มันบอกว่าหนึ่งมันหนึ่งร้อยห้าสิบ
เออ
แค่ไปดำน้ำก่อน
โอเค โอเค โอเค
อีพี
โอเค โอเค
โอ้เธอได้ปลาก็ไม่รู้อ่ะเอาจริงๆฉันสามารถเห็นปลาเธอได้ด้วยนะ
นะ จริงเหรอ เฮ้ย ฉัน ฉันได้ sea bass อะสองจุดสามกิโล
เออจริงๆมันไม่น่ามันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยนะ
เออ นั่นดิ
ฉันมา
โหผู้ คุณผู้หญิงได้อะไรเนี่ย
ปุ๊บ ปุ๊บ โอเคจะมีปัญหาละ
นี้ตกกัน ได้ปลาไล่ แปดสิบหกกิโลเหรอ
โอ้
แปดสิบหกกิโลก็ทุกคนนับได้แปดสิบหกกิโลนะ ไม่แน่ใจว่ามัน น่าสนใจหรืออ้าว มัน yellowfin tuna
น่าสนใจไปหน่อย
ซึ่งซึ่งผมทำ quest เสร็จแล้วนะ ตัวเนี้ย yellowfin tuna เนี่ย
นี่เธอมีเหยื่อไหม
โอ้ผมได้แล้วอะไอตัวเนี้ย แต่ว่าผมขายให้เอลเจอร์ไปแล้ว
เจ๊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 
yellowfin นายได้ตัวอะไร
เออ
ฉันฉันโอ้
โอ้ฉันได้บูทบราฉันได้บูทเฉยเลย
โอ้โห บูท
เดือ ฉัน
โห ใหญ่ด้วยนะ ไปก่อนต่อไป
เอาจริงๆนะ ฉันไม่รู้ฉันจะสามารถได้ปลาปลาอะไรหรือเปล่าถ้าฉันถ้าฉันใช้ถ้าฉันใช้ garbage บรา
ตอนนี้คือช่วงพัก อ่ะ ฉันลงไว้ด้วย ทุกคนผม
ระวังตายเธอระวังตายก็แล้วกันนะ
ฉันฉันจะดูว่านายตกปลาอะไรได้ อยู่ไหน
อย่าก่อนเลยอย่างแรกอย่าก่อนเลยเธอเธอต้องการตัว diving gear นั่นน่ะถ้าเธอไม่มีนี่เธอแย่นะ
นาย นายตก ใช่ค่ะฉันดู
ระวังตายก็แล้วกันนะก็ตายก็แล้วกันนะ ฉันเตือนแล้วนะ
ฉันไม่ลง โอ้โห ปลากากเลยอะ กากเลย เฮ้ยไม่กากไม่กาก ยาวอยู่ ยาวอยู่ เฮ้ยเฮ้ยจะหมดจะตายจะตาย เกือบ ในได้ปลาตัวยาวอะ ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรอะยาวมากเลยอะ ไปด้วย
โอ้ฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ ไปต่อไปต่อ
ฉันได้ฉันได้เจ้าตัวนี้อ่ะเธอ
ไฮบอสเหรอ ดำมากเลยอะ
ไม่รู้ว่าทำไมแบบมันดูกากจัง
เออ นั่นดิ
ตกถ้าไม่ตกปลาเหรอ
ค่ะ คือการเล่นมันคล้ายๆกับ
เบื่อ
Blox Fruits แต่แต่ว่าแค่เปลี่ยนจากต่อต่อสู้เป็นตกปลา แล้วก็เก็บผลเปลี่ยนเป็นเก็บ อะไรเขาเรียกว่าอะไร
นั่นอะไรอะปัญหา
นั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เกือบแล้วเกือบแล้วฉันเกือบแล้ว
เฮ้ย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  ตัวอะไรอะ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 
ไอ้ยา เอ๊ยยฉันได้อะไรแหลมๆก็ไม่รู้อ่ะฉันเห็นเรือ
จริงเหรอ
เออ
อุ้ย
โอ้ฉันเหมือนจะได้เหมือนเธอเลยอ่ะ
swordfish เหรอ
Albert Fish อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเรียกว่า swordfish อะเธอ
โอ้โหศูนย์จุดเจ็ดกิโล
แต่ว่าฉันได้สด
กะว่า
เอ๊ะฉันได้เจ้าตัวนี้
โอ้โหใหญ่อยู่นะ
เออฉันฉันได้ตัว bot fish อะ
ดูเทียบจากดูดูเทียบกับเอ้ยมันเหมือนกันแต่ว่าแค่คนละ
ถ้าถ้ากี่กิโล
ชั้นหนึ่งร้อยอะ
หนึ่งร้อยเท่าไหร่
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยตรงๆเลย เต็ม
ฉันได้หนึ่งร้อยแปดกิโล
อาจอาจจะเป็นไม่ห่างกันมาก
เออก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้การแข่งขันอะไรมากเท่าไหร่นะ
ไป เออ
เป็นเพื่อตกปลา โอ้โหฉันไปกดผิดอีกกูบอก
ไป ไปต่อได้หรือยัง
ฉันไม่รู้นะว่า
ไปต่อ
เอาจริงๆนะฉันไม่รู้นะว่าปัญหาฉันคืออะไรฉันตอนนี้ฉันกำลังใช้เหยื่อขยะ ฉันกำลังใช้เหยื่อขยะ
เอ้ยเฮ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 ้ย ออกมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โห
อุ๊
โอ้โห อือหืออือหืออือหือ
โอ้ย เฮ้ย การยิงกันยา
อย่าออกอย่าออกเจ้าปลาอย่าออก ได้แล้ว โอ้หนึ่งร้อยกิโลอยู่แล้ว
โอ้ฉันเลเวล แล้ว
Nurse Shark ทุกคน
โอ้ฉันได้ แซลมอน
ฉันได้ Nurse Shark อะ
มันไม่ใช่แซลมอนธรรมดานะเธอ
Nurse Shark คืออะไรไหนไหนวะเนี่ยทุกคน
ไหนว่าเฮ้ย
ผมได้ Nurse Shark อุ้ย
โอ้ กี่กิโล
หนึ่งร้อย
ตรง
หนึ่งร้อยตรงพ่อฉันรับได้แค่หนึ่งร้อยทุกคนนับได้ปลานี้อีกแล้ว แต่ว่า
ฉันเราได้ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแปดนะเอาจริงๆ
เหรอ
เฮ้ยจริงๆอ่ะ
นี่ น่าจะได้กำไรเยอะอยู่นะตอนเนี้ย
อาจจะได้เป็นแปดแปดอาจจะได้เป็นร้อยเลยนะที่เอาจริงๆจะได้
โอ้ เออ
big จะได้ big salmon
เหรอ
ใช่จะได้ big salmon
ตกตรงนี้ดีมาก
นี่เธอ เธอรู้ไหมมันแปลกๆไหม
นั่นสิ
คือหมายถึงว่าฉันใช้เหยื่อขยะ
แต่ว่าปลามันมากิน
แต่ฉันได้ปลา garbage
เออ
เอาจริงๆนะคือ คือฉันใช้เหยื่อประหยัดอยู่นะ แต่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 ฉันได้ปลาดีๆนะเอาจริง
เกมเกมนี้มันพิเรนมากเลย
เออ
คือคือคือไม่ค่อย realistic เท่าไหร่
ไม่
เกมนี้
ฉันฉันฉันไม่ติดเหยื่อใหม่ก่อน
เกมนี้ไหม ได้แล้วหนึ่งร้อยกิโลอยู่แล้ว Swordfish เหมือนเดิม
อะไรอ่ะ
เอ้า
เออฉันได้กด fish อันเดิม
อยู่เหมือนกัน ตกตกนี้ดี
นี่เธอไปตรงไหน
ไปต่อไปต่อ
หลังจากที่ฉันนี่หลังจากที่ฉันตกอันนี้เธอจะเปลี่ยนที่ไหม
เปลี่ยนอะไร
ก็เปลี่ยนที่ตกปลา
โอเค ไปตกที่เกาะไหม
ไม่รู้อ่ะ ตกตรงไหนก็ได้จริง
เออ ไปตกที่เกาะเพราะภารกิจของคลิปนี้คือไปตก ไปที่เกาะที่ไหนสักที่หนึ่ง อาสแปม
ๆอุ๊
ไป let's go
อ่า
ไปกันต่ออ้าว
โอ๊ยฉันตกเรือแล้วแล้วแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
อะไรเนี่ยได้ปลาด้วย
อ่ะ
อะโคดอะโคดอะโคด
ได้ปลาแต่กับปลาอะไรเนี่ย
ไปกันเลย
ปลาเปลี่ยนที่กัน
วันนี้ฉันมีเงินสามร้อย
เองที่เราจะกินออก นั่งเร็ว
นั่งอยู่นั่งอยู่
ไปไหน ไปไหน
เกาะเกาะด้าน ไป แอมเบอร์แจ็ค
แบนเด้ใช่ไหม
เออ ไม่รู้ว่าฉันตกได้หรือเปล่า
ไป
ไปก่อนนะทุกคนมาดูกันว่าพวกเราจะรอดกันไหม เราเลเวลพอๆกัน ตอนนี้
บรา
เข้าแอมเบอร์แจ็ค
คุณหยุดตกปลาอวดฉันหน่อยได้ไหมเฮ้ย
เข้าแอมเบอร์แจ็คดิ
เฮ้ย ฉันฉันขับเรือแล้วอะตกปลาได้ด้วยเหรอ
ใช่ สุดยอด มาแล้วฉันตกต่อเลย เอาเฮ้ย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 
เฮ้ยระวัง
เอา
อ่าบ๊ายบายเซียวเปียว
แล้วแล้ว แล้วคือปุ่มตกปลามันเอาไปคล้ายกับปุ่มปุ่มกระโดดไงประเด็นคือ
โอ้
ไปกัน เช็คก่อนเช็คก่อน ฮะ
เธออาอะไรเมื่อกี้อ่ะ
นั่นสิ
ไม่อะไร
นี่ไงเฮ้ยใครเนี่ยอ้าวคนเดิน นี่ไง อ้าวทุกคนมัน มันไม่ใช่เกาะมันมันเป็นที่ตก
เอาจริงๆนะ
ไปเกาะนั้นครูไปเกาะ เออ
เดี๋ยว
นี่ก็ได้นี่ก็ได้ เฮียครับมาตก ตรงนี้
ไอ้
ไหม
ยกเว้นแต่มันแปลกๆจ้ะ
เรือเรือตกปลาที่
เดี๋ยวนะฉันไปดำน้ำก่อนแป๊บนึง
ได้นั้นฉันตกแล้วกัน
มันเทอีตรงนี้มันชี้อะไรก็อันนี้มันชี้อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันตกง่ายจังเลย
นี่มันมัน
ได้ได้โลฟินทูน่าแล้ว Amazing อ๋อเดี๋ยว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 
สรุปมันสรุปอันนี้มันเล็งไปตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะจริงๆ
เหรอ
มันเล็งมาเพื่อ
เออ
เอาจริงๆนะคือมันเล็งมาเพื่อ
จริงจริง
เออ
เอ้ยโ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 อ้ย
เดี๋ยวนะทำไมมันมันทำไมเมื่อกี้มันฉัน double jump เลย
โอ้เพื่อนได้ นี่เนอะชาร์ก
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
อะ นี่ตกตรงนี้กันไหมเนี่ย Amberjack เนี่ยมันมันอยู่ตรงนี้เธอ
ตรงไหนอะ เนี่ยเหรอ
ก็เนี่ยแหละ Amberjack ตรงนี้เนี่ยแหละ ตกปลากัน
เนี่ยโอ้หนีบหนีบ
อ่ะ
ตก ตกตรงไหนอะ
บรา อะไรวะ
ตรง เท่าเท่าเท่าไมมันหมุนอะ
ไอเรือนี่มันมันมันจะหมุนไปไหนก็ไม่รู้อ่ะจริงๆ
โอ้ยบักก่อนเนี่ย นั่งเรือด่วนๆนั่งเรือนั่งเรือ
เออนั่งนั่งบนเรือเลยไหมเธออย่างน้อยเธอต้องสับ
โอ้ย เป็นไรเกม
อย่างน้อยเธอก็สามารถตกปลาได้นะจริง
เรามาที่นี่เพื่อตกไปไงล่ะ เรืออย่าขยับขอร้อง อย่า ขยับโดย เด็ดขาดแล้วเราจะตกไปไหนก็ไม่รู้อะ
ฉันตกไปที่ด้านหลังสุด
โอ้โหเอ้ยยากยากยาก
spacebar spacebar spam spacebar spam
โอ้ยยาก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 อยู่นะ ยาก
ยากแล้วจริงๆ
ยากมากยากมาก เราต้องรักษาตำแหน่งรักษาตำแหน่งโอ้ย
โอ้โหฉันได้ไข่
โอ้หมุนหมุนหมุน ฉันจะตายแล้วฉันจะตายแล้ว เอ้ย
บุ๋งบุ๋งบุ๋ง
โอ้โหแย่มาก
คุณจะบุ๋งบุ๋งบุ๋ง
เอ้ยไม่ไม่ ยากเกิน
อย่าคุณจะบุ๋งบุ๋งบุ๋ง
ฉันได้แล้วฉันได้แล้ว โอ้โห ศูนย์จุดหนึ่งกิโลนั่งตกตั้งนาน ศูนย์จุดหนึ่งกิโลอะไรนะครู นั่งตกตั้งนาน
ค่ะ
เอ้า เอ้า แล้วฉันตกไปไหนก็ไม่รู้ แอมเบอร์แจ็คมาอยู่ตรงนี้เหรอ ตรงน้ำตรงน้ำตกเนี่ยโอ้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 ย
เออ ใช่
โอ้ยโอ้ยฉันหมุนฉันหมุน
ไอเรือว่า
ฮะ
มันหันอีกแล้วอ่ะจริงๆ เนี่ย
<laughs> แจ้งแจ้งผู้พัฒนาด่วนๆว่าเรือคุณอะไรของคุณ บั๊กนะเนี่ยเรือเนี่ย
นี่โทรกันใหม่ดีกว่าไหมนี่มันนานเกินไปไหมเกินไปไหมเธอ
ฮะ
โทรกันใหม่ไหม
นั่นสิ
คือนี่ฉันว่าก็นานเกินไปแล้วนะ
โอเค ครับทุกคนเพื่อนผมออก หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่า ภารกิจก็สำเร็จ นะไปตกปลาที่แอมเบอร์แจ็ค โอ้ยเรือว่า หรือว่าหรือว่าหรือว่า หรือว่า นะครับเราตกปลานะตอนนี้ ผมอัดคลิปนี้ตอน หนึ่งทุ่ม กว่านะ แต่ก็ จะได้ไหม ได้ครับทุกคน โอ้โหกากมากโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ